ในเวลานี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นราชาถือถ้วย ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลม ดูเหมือนกับว่าในตอนนี้ค่ะ ตัวของคุณเองนะคะ กำลังอยู่ในช่วงของการทบทวนบางอย่าง คุณกำลังมองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำหรือสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ มันใช่สำหรับคุณแล้วจริงๆหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ การอยู่อาศัยนะ เรียกว่าในณเวลานี้คุณกำลังทบทวน เพราะคุณรู้สึกว่าเหมือนมันมีบางอย่างที่ทำให้คุณเองนั้นเป็นกังวลนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณน่าที่จะต้องทำบางอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการขยับขยาย หรือมีการลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของคุณในณเวลานี้จึงเป็นพลังงานของคนที่กำลังมองดูนะคะชีวิตของตัวเองนะ กำลังคุ้นคิดมากๆเลยค่ะว่าจะทำอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง เพื่อต้องการให้ตัวเองอะค่ะมีอนาคตที่มันมั่นคงมากขึ้น นี่คือพลังงานของคุณอ่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูพลังงานฝั่งของเขานะเจ็ดดาบ ห้าเหรียญ เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เอ่อ จากพลังงานของเขาเนี่ยดูเหมือนกับในณเวลานี้ตัวของเขาเองอะค่ะ เหมือนกำลังมองอนาคตของตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมามันเป็นลักษณะที่เขาเองกำลังดูอยู่ว่าตัวของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างกับสถานการณ์ที่เขากำลังเจออยู่ในตอนนี้ พอบีมองว่าไพ่ของคุณแล้วก็ของเขาอะค่ะ มาในทิศทางเดียวกันนั่นคือในณเวลานี้อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เขาก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาก็อยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ให้มันได้งอกเงยหรือเติบโตมากขึ้น อืม เพราะก่อนหน้านี้ดูแล้วเหมือนตัวของเขาเองนะคะ เรียกว่าเก็บรวบรวมข้อมูลนะ ศึกษาข้อมูล จัดการทุกอย่างนะคะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่มันยังเป็นรอยที่เขาเองจำเป็นที่จะต้องเติมเต็มรอยนั้นให้มันเนียนสนิท แล้วในณเวลานี้น่ะ เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเขาควรที่จะต้องทำยังไงดีนะคะ อืม เหมือนตัวของเขาเองอะทำได้เพียงแค่รอดูสถานการณ์ด้วยนะคะ ฝั่งของคุณเนี่ยเป็นฝั่งที่เมื่อคุณคิดแล้วคุณลงมือเลยนะ แต่ฝั่งของเขานี่เป็นฝั่งที่คิดแต่ก็ยังคงต้องรอดูว่ามันจะสามารถทำได้จริงๆไหมนะคะ เพราะตัวของเขาเองก่อนหน้านี้น่าจะพยายามทำอะไรหลายๆอย่างแหละ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าก็ขอรอดูสักนิดนึงก็แล้วกันว่าถ้าทำไปอีกเนี่ยมันจะเป็นผลดีจริงๆไหม อ่า ก็เรียกว่าสิ่งที่เหมือนกันนั่นคือสถานการณ์ของการทบทวนชีวิตนะคะ มาตอบคำถามกันนะ ในเวลานี้นะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ ราชาถือดาบ อืม สี่ดาบ The Hierophant The Emperor อัศวินถือไม้ โอเค เอ่อ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะ อัศวินถือถ้วย อ่ะ คือถ้าดูจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ ในเวลานี้สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ ตัวเขาเอง มีบางอย่างนะคะ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะตกลงกับคุณ ดูเหมือนก่อนหน้านี้น่ะ น่าจะมีการพูดคุยเรื่องของความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเป็นการตกลงปลงใจกันในการโยกย้ายในการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่ก็เรียกว่ายังไม่สามารถที่จะมาอยู่ด้วยกันได้จริงๆ มีความไกลกันนะพลังงานนี้อะค่ะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่มีความแตกต่างจากกันด้วย ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตาม คือได้หมดเลยนะ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุ หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงานนะคะ แตกต่างได้หมดเลยอะแล้วก่อนหน้านี้น่ะ มันมีพลังงานที่รู้สึกว่าอยากที่จะมาอยู่ด้วยกัน อยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆกัน อยากที่จะมาดูแลกัน แต่มันก็รู้สึกว่ายังคงไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ มันอาจจะเป็นฝั่งคุณน่ะ ที่คุณเองคิดที่จะย้ายไปอยู่กับเขา แล้วคุณเองในณเวลานี้เหมือนคุณกำลังเตรียมความพร้อมว่า โอเค จะย้ายหรือไม่ย้ายดีในตอนนี้ แต่ฝั่งเขาเนี่ยเหมือนรอดูสถานการณ์ว่าคุณน่ะจะย้ายมาอยู่กับเขาได้หรือเปล่าบีมองว่าการรออ่ะ การตัดสินใจอ่ะ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วในเวลาเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นพลังงานที่เขาเองก็ ก็ต้องการให้ทุกอย่างมันชัดเจนละค่ะ ต้องการให้ทุกอย่างมันชัดเจน ต้องการให้ทุกอย่างมันออกมาดีนะคะ ต้องการให้ทุกอย่างมันสามารถที่จะไปด้วยกันได้ มันในไพ่ของการเดินทางนะ ถึงแม้ว่าก่อนอันนี้นะคะ จะมีการนิ่งไม่ตอบนะคะ หรือละเลยความรู้สึกการละทิ้งหน้าที่บางสิ่งบางอย่างซึ่งกัน เพราะบีมองว่ามันน่าจะมีช่วงหนึ่งล่ะค่ะ ที่เรียกว่าเงียบเงียบนะคะ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่ เพราะอาจจะเป็นด้วยการที่ไกลกันแล้วก็ทำงานกันคนละเวลานะคะ ยิ่งถ้าเป็นต่างชาติต่างภาษาแล้วคืออยู่กันคนละประเทศ ไทม์โซนเวลาก็คือแตกต่างกัน จะคุยกันแต่ละครั้งหรือจะเจอกันแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ ต้องมีการวางแผนเรื่องของการเดินทางทุกครั้ง แล้วการวางแผนการเดินทางต้องวางแผนกันเป็นเดือนๆกว่าจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันได้ อืม แล้วสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะมันนิ่งอ่ะ ก็น่าจะมาจากการรอที่จะขยับขยายรอที่จะโยกย้ายนี่แหละ แต่ว่าในตอนนี้มันดูเป็นอะไรที่ทุกอย่างมันยังเหมือนกับ ยังไม่ถึงเวลาด้วยซ้ำ ตัวของเขาเองก็เลยคิดเกี่ยวกับคุณตรงที่ว่าคุณจะมาไหมนะคะ คุณจะสามารถที่จะมาอยู่ใกล้เขาได้จริงๆไหม หรือมันต้องเป็นฝ่ายเขากันแน่ที่เขาต้องขยับขยายแล้วไปอยู่กับคุณ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบจากพลังงานประจำตัวนะคะ บีว่าคนที่เดินทางหรือคนที่โยกย้ายอ่ะคือฝั่งของคุณนะ อืม ฝั่งเขาคือเหมือนยังอยู่กับที่นะคะ เหมือนเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในณเวลานี้สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนั่นคือในเรื่องของความมั่นคงในความสัมพันธ์ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ การทำให้ความสัมพันธ์สามารถที่จะเดินไปกันต่อได้นะคะ แบบเรียบง่ายอ่ะ จริงๆแล้วคนคนนี้เขาคาดหวังความเรียบง่ายนะ นะคะ เขาคาดหวังความเรียบง่าย เขาคาดหวังความรักที่เต็มไปด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่อยากให้เราต้องมาผิดใจกัน ไม่อยากให้เราต้องมาบาดหมางใจกันนะคะ เพราะตัวของเขาเองจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้เป็นไพ่ลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีความคิดแบบผู้ใหญ่ คือบีมองว่าเขาค่อนข้างนิ่งนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง บางคนทำงานที่เป็นเอ่อหัวหน้าคนนะคะ อืม ทำงานราชการได้ ทำงานเป็นครูได้ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางได้นะคะ การเดินทางในในที่นี้ได้ทุกอย่างเลยนะ หรืออาจจะเป็นไกด์ เป็นมัคคุเทศก์อะไรแบบนี้ก็คือได้เลยนะ เพราะว่าพลังงานออกมาลักษณะแบบนั้น อืม แต่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ วางเฉยกับ กับเรื่องราวที่มันแบบให้หวั่นไหวอะค่ะ ภายนอกเขาดูนิ่งนะ แต่จริงๆแล้วในใจของเขามันก็มีความวุ่นวายอยู่เหมือนกัน แต่เขาเองเลือกที่จะปล่อยวางทุกอย่าง แล้วก็พยายามทำในฝั่งของตัวเองอะค่ะ ให้ดีที่สุด ในณเวลานี้เขาจึง คิดเกี่ยวกับคุณในเรื่องของการที่เราจะได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆไหม อ่า พลังงานเด่นมาในลักษณะแบบนี้ มาดูไพ่ Oracle นิดนึง อืม เขารอเวลาจริงๆแหละ รอว่าคุณจะมาได้ไหม รอว่าคุณจะแบบว่าจะได้ใกล้เขาไหมอะค่ะเนี่ยเห็นไหม มันมีแต่ไพ่ของการรอเวลาในการเดินทางในการโยกย้ายจริงๆนะคะ อ่ะ เขาคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจริงๆเห็นไหม อืม เพราะเขาก็กลัวนะ กลัวว่าทุกอย่างอะค่ะ มันอาจจะ มันอาจจะยังเป็นไปไม่ได้นะ เขาก็กลัวว่าคุณน่ะจะไม่สามารถมาหาเขาได้นะคะ หรือเขาก็กลัวว่าจะไม่สามารถที่จะมาอยู่คู่กันได้ในช่วงระยะเวลานี้ดูแล้วก็ยุ่งด้วยกันทั้งคู่ทั้งคุณและก็เขานะคะ การงานมันค่อนข้างรัดตัว หน้าที่ค่อนข้างรัดตัว เขาก็เลยค่อนข้างมีความกังวลตรงนี้ แต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนั่นคืออนาคตวันข้างหน้า ที่จะกลายเป็นเส้นทางความรักเส้นใหม่นะคะ ที่จะจับมือแล้วเดินร่วมเส้นทางกันไป กลายเป็นความรักความมั่นคงที่จะอยู่ข้างๆกัน นี่คือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในเวลานี้ค่ะ อ่า มาดูพี่นางฟ้า สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่ในตอนนี้ควบคุมไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะ อืม คุณรักเขาในตอนเนี้ย ถ้านิ่งๆกันอยู่อะค่ะ หยอดคำหวานๆให้กันบ้างก็ได้นะคะ ถามไถ่กันบ้างก็ได้ค่ะ อย่าเมินเฉยใส่กันมากเกินไปนะคะ ถึงแม้ว่าในณเวลานี้ความรักจะยังไม่สมหวังนะ แต่คุณทั้งสองคนนะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน มีแรงปรารถนาเข้าหากัน แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องของระยะทางน่ะ ก็อยากที่จะเจอกันทุกวัน ก็อยากที่จะอยู่ใกล้ๆกันในทุกๆวันนะคะ มีความแตกต่างจากกันจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตามนะคะ พี่ไพ่ย้ำแบบนั้น แล้วที่สำคัญมีความเป็นคู่นะคะ มีความเป็นคนเก่าๆ ที่ได้วนกลับมาหากันด้วย ไม่ว่าอย่างไรก็ตามในอนาคตจะต้องได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแน่นอนนะคะ ระหว่างคุณและก็เขาน่ะ อ่า มาดูวันเกิดวันที่นะคะ เราก็ราศีเพิ่มเติม คนที่เกิดวันที่ สิบห้า คนที่เกิดวันที่ สิบหก คนที่เกิดวันที่สองนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มี หกสิบสอง สี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบแปด แล้วก็ ห้าสิบสาม ค่ะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ